ครับตอนนี้ครูไฮกำลังตัดหญ้าสนาม วูดบอลครับ ตัดเองเล่นเองนักเลงพอครับ แล้วหันไปดูทางพี่รองครับ พี่รองพี่รอง กำลังดาหญ้าสนามที่สาม ที่มีหลุมเยอะนะครับ หลุมนี้พี่รองได้มาแล้วด้วยสกอร์สิบเต็มครับ สิบเต็ม พี่รองกำลังดาหญ้าเพราะความโมโหแค้นครับ วันนี้จะเอาคืนครับ เอามีคนเอาเอกสารมาให้ประธานสภาเซ็นครับ น้องจิ๋มใหญ่ครับ หันมาดูทางนี้พี่หมวดครับ พี่หมวดพี่หมวดกำลัง กวาด ใบไม้ที่ร่วง ส่วนชัยวัฒน์กับผอประสานไป ต่อสนามอีกแล้วครับ นั่นจอมขยายครับขยายพื้นที่ <laughs> ขยายพื้นที่ โอเคครับเดี๋ยวทำงานกันต่อครับผม